วันนี้เป็นการฉลองวันเกิดของเพื่อนเราสองคนนะคะ คือน้อง ภักดีแล้วก็น้อง ภักดีเกิดวันที่เท่าไหร่ ยี่สิบสี่กุมภาวันวาเลนไทน์โอ้ยไม่ใช่ คนนี้เกิดวันที่เท่าไหร่ สิบสี่กุมภาวันวาเลนไทน์คนนี้เกิดยี่สิบสี่คนนี้เกิดวันวันที่สิบสี่ ทีนี้ฉลองพร้อมกันเลยเค้กอันนี้นะคะคุณพ่อน้องภักดีใจดีเอาให้น้องอาชีหนึ่งก้อนให้น้องภักดีหนึ่งก้อนนะคะเดี๋ยวเราจะ Happy Birthday กันหนึ่งสองและสาม อยู่เอาไหม Happy Birthday เดี๋ยวเป่าคนละก้อนนะอ้าวหนึ่งสองสาม อู้ อู้อ้าวตบมือหน่อย บอกน้องภักดีกับน้องอาชีมีความสุขมากๆนะคะ อย่าดื้ออย่าซนนะคะ ตั้งใจเรียนหนังสือนะคะ แล้วก็เป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่นะคะ เอาล่ะแล้ววันนี้นะคะก็มีน้องจิ๊กซอว์กับน้องอิงโอบเอาของขวัญมาให้น้องภักดีด้วยนะคะเดี๋ยวน้องจิ๊กซอว์เอาของขวัญมาให้น้องภักดีแล้ว น้องภักดียืน หันหน้านี่มานี่มาใกล้ๆอาจารย์ใหม่นี่ อ่า อ่ะรับ หันหน้าไปมองพี่ปูอา ยิ้มหวานให้กันหน่อยยิ้มหวานหน่อย ภักดีขอบคุณครับเพื่อนด้วยขอบคุณครับ น้องน้องน้องอิงโอบน้องอิงโอบมา
ไม่กินกันเลย ไม่กิน
อ่ะน้องอิงโอบก็มีของขวัญมาให้น้องภักดีด้วยหันไปยิ้มหวานใส่พี่ปูอัด ยิ้มหวานเรามีของขวัญให้เพื่อนบอกเพื่อนๆให้มีความสุขนะคะขอบคุณครับเพื่อนด้วยลูก เออครับลูกครับ อ่ะ อ่ะตบมือหน่อย
เค้กกันเลยอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวเราจะกินเค้กกันแล้ว
อยากกิน